ต่อไปเป็นการประกาศผลรางวัลข้างเตียง ครั้งที่ 1 เลขที่ออก น้ำหอม 1 ขวด น้ำหอม 1 ขวด
นั่นเนา มาจริงๆ
หมุนครั้งที่ 2 โลชั่นดอกไม้ สองหลอด โลชั่นดอกไม้ สองหลอด
สองตัวก็มา
หมุนครั้งที่ 3 สบู่ ขอโทษค่ะ สบู่สองก้อน สบู่สองก้อน
กูว่าแล้ว
สรุปผลรางวัลข้างเตียง หอม โล โล บู่ บู่ อีกครั้งนะคะ หอม โล โล บู่ บู่
กูว่าแล้วงวดเนี่ย M15 ต้องมา
ทั้งหมดนี้ราคา 1,000 บาท ใครรับโปรนี้พิมพ์ M15.